ดังชาวสวรรค์อัญเชิญ
นะก็กฐินศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จเป็นกฐิน สร้างอาคารเรียนนะโรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์วันพฤหัสที่ 18 พฤศจิกายนนะ2564 ก็ให้ร่วมทางออน Zoom นะยังไม่เปิดให้ไปร่วมที่ทางวัด ก็สามารถติดต่อรายละเอียดที่ผู้ประสานงานได้ นะมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไปได้ก็เป็นอาคารสร้างอาคารเรียนทั้งหมด3ชั้น นะซึ่ง แล้วเสร็จแล้วเนี่ยประมาณ 70-80% โดยอาคารรวมนะแต่ภายในอะไร built-in เนี่ยยังไม่ได้ตกแต่ง ก็ฝากญาติโยมทุกท่านนะมาช่วยกัน เรียกว่าส่งเสริมงานพระพุทธศาสนาเพราะว่าสามเณรเนี่ยก็คือเหล่ากอของสมณะ นะผู้ที่จะไปเผยแผ่แล้วก็ไปเป็นเจ้าอาวาสด้วย นะสามเณรที่ศูนย์การศึกษาของแก้วเสด็จของเรางั้นก็ส่งเสริมให้เขามีอาคารเรียนที่พร้อมนะเพื่อสืบทอดอายุพุทธศาสนาต่อไป
ชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน